สวัสดีครับทุกคน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หกสิบสาม แล้วนะครับและในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำพลั่วอันใหม่กันนะครับ ซึ่งอันเก่าของผมก็ มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ หรือผมลืมที่ไว้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออผมก็ไม่รู้ว่าผมเอาไปไว้ไหนนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรามาทำอันใหม่กันดีกว่านะครับ แล้วก็ไปซ่อม pickaxe ด้วยนะครับ ใกล้จะพังละ คือ pickaxe นี่ผมซ่อมมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็จะพังไปอีกรอบหนึ่ง ก็ตอนนี้เอาน้ำออกหมดแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวข้างล่างนี้ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ อ่าออกหมดแล้วนะเดี๋ยวเราไปทำพวกใหม่กัน ก่อนจะไปทำนะครับ เราต้องมีเลเวลก็ดอนไปเจอกันที่ฟาร์ม monster เลยครับ ซึ่งก่อนจะไปผมขอ เผาฟองน้ำไว้ก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะ อะไรที่ไม่จำเป็นผมก็จะไม่เอาไปนะ ประมาณนี้แล้วกัน เอาปุ๊ใส่ปีก เดินทางกันเลย โอเค ตอนนี้ก็ถึงฟาร์ม monster เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของมีปะเนี่ย ไม่ค่อยมี อ่ะ เอาเป็นว่าผมขอฟาร์มเลเวลแล้วก็ ซ่อม pickaxe ก่อนละกันนะครับ เกิดปัญหาแล้วทุกคน ไอ้ผมทำ creeper ระเบิดอะดิ เดี๋ยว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  อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจเย็น โอ้โห จะระเบิด จะระเบิดรอบสองอย่างนั้นเหรอ โอ้ย โอ้โห จนได้ เอ่อ เอาไงดีวะ โอ้โห แล้วของผม เอาเป็นว่าขอขึ้นไปปิดฟาร์มก่อนแล้วกัน แล้วค่อยว่ากัน โอ้โห มันเล่นหนักกว่าเดิมวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อ ต้องเอาบล็อกมาปิดฟาร์มก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บของทีหลังนะ ใช่ ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยเจอปัญหาก่อน creeper นะ creeper เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ อืม ผมเอาบล็อกไปไว้ไหนวะ นี่ไง เก็บไปก่อน ซึ่งเมื่อกี้เรามีอยู่กี่กล่องอะ ฝั่งละสามใช่ไหม เป็นหก ไม่ใช่ดิ เป็นสิบสองอะดิ อ่า อยู่นี่มีแปด ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพอเก็บหรือเปล่า เดี๋ยวเอาอันนี้มาด้วย สแลบ โอเค มา เราต้องรีบไปแก้นะครับ ไม่งั้นนี่ซวยแน่ๆ ของที่เก็บมาทั้งหมดคือศูนย์เปล่า หลักๆก็จะมี โอ้เยอะอยู่นะ ผมเก็บไว้อะ ดูดิ ดูข้างล่างนี่ดิ โคตรจะเยอะเลย หัวห้าของเยอะมาก อ่ะ โอเค รีบๆขึ้นไปแค่ก่อน ก่อนที่ของมันจะรีหายนะ ปิดด้านบนก่อนละกันมา อ่ะ ด้านล่าง ตรงนี้ โอเค โอ้ ของผมมันนี่นี่หมดเลยนี่ว่า เฮ้ย โอ้ เราได้กล่องมาอยู่นี่ ใช่ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เร็วๆด่วนๆเลย อ่า เดี๋ยวค่อยมาแยกแล้วกันนะครับ เก็บไปก่อน อันนี้ผมต้องรีบเก็บของก่อนนะครับ โอเค โอเค อย่างน้อยก็ได้กลับมาส่วนหนึ่งก็ยังดี เยอะมาก โอเค เสร็จไปแล้ว โอเค กล่องนี้ มา เก็บไปก่อน โอเค ยังมีอีกอ่ะ โอเค เดี๋ยวเข้ามาแยกทีหลังแล้วกัน เออ ข้างล่างเป็นไงบ้างวะนะ รีหายหมด ยังยังยัง โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล่องไว้ตรง นี้ เอา วาง อ่า วางแบบไหนวะ โอเค วางดี โอเค เก็บไว้ก่อน เออ นี่ชอบกวนดีนัก สมมาไปเลย โอเค หวังว่าเราน่าจะได้ของครบอยู่นะ หรือเปล่า ไม่รู้ โอเค ตอนนี้คือกล่องเต็ม เอากล่องต่อไป โอเค ผมอุตส่าห์เรียงของไว้ดีๆเลยนะ คือแบบผมต้องมาเรียงใหม่อ่ะ ไม่เป็นไร โอเค น่าจะได้แล้วหรือเปล่า น่าจะเก็บหมดแล้วล่ะ ไม่น่าจะมีหลงเหลือแล้วนะ คือตรงนี้ที่จริงมันต้องเป็นในนี่ hopper ผมพังปะเนี่ย ไม่พังนะ เป็นกล่องแบบนี้ เดี๋ยวเตียงกับ slab ออกมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำใหม่ก็ได้ แบบนี้แล้วกัน ตรงนี้เป็นกล่อง วางกล่องชั้นสาม ประมาณนี้ ส่วนกล่องนี้เขาเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ฟาร์มเลเวลก่อน โอเค pickaxe ซ่อมเสร็จละ แล้วแต่เลเวลแล้วทีนี้ คือถ้าเราเจอ creeper นะครับ ห้ามกดย่อแบบนี้นะครับ คือ creeper มันจะเห็นเราแล้วก็มันจะระเบิดนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปกดย่อแบบนี้แหละ ถึงเลเวลสามสิบแล้วมา ผมว่าผมพอละ หวังว่า enchant ครั้งหนึ่งมันจะได้ของดีนะครับ ผมขออนุญาตนอนก่อนละกัน เรามีเพชรปะ อ๋อ มีอยู่ แล้วก็ต้องการเป็นไม้ stick เออ ผมจำได้อยู่นะว่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ตรงนั้นมันมีอยู่นะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ มีหรือเปล่าวะ ไม่มี นี่ไง สองอันพอดี มาครับ ที่ขุดดินอันใหม่กัน ครับมาเลย ขอให้ได้ของดีเถอะ นะ ลาพิษอยู่นี่ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยมาดูกัน ฟอร์จูนเหรอ ยังไม่เอานะ ตัวนี้ยังไม่ต้องการฟอร์จูน โอเค เดี๋ยวครับสมุดไปก่อน นี่เป็น นี่แหละที่ต้องการ โอ้เลเวลไม่พออีกละ เดี๋ยวไปฟาร์มเพิ่มอีกนิดนึง โอเค นี่บินมาเลย ง่ายดี ลงลงลงเออ มา ใส่พ่อลงไป ใส่ลาพิษลงไป เอชาร์จ ของดีไหมนะ ปึ๊บ โอเค ถือว่าดีนะทุกคน เพราะมันมีขุดเร็วด้วยนะ ก็โอเคอะ ใช้ได้ เก็บไว้นะพี่เหลือ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฟาร์มการเดียนเลยครับ เดี๋ยวแล้วผมเอาเพชรมาด้วยทำไมวะเนี่ย วิสลาม ซึ่งผมก็ได้สลามมาเยอะพอสมควรแล้วนะ หรือเปล่าวะ มันอยู่ไหนวะ นี่ สิบเก้าอัน อันนี้ก็มีอยู่สี่ ที่เหลือก็ มียี่สิบสอง ไอ้ของมันกระจัดกระจายนะ ช่างมันเถอะ อ่ะ ขอเคลียร์ของให้มันโล่งๆก่อน เดี๋ยวเราจะไปลื้อกันต่อนะ แค่นี้พอ อาหารเราใกล้หมดแล้วนี่หว่า มาเริ่มลื้อกันเลย เอาพวกขุดดินออกมาก่อน เออ คือผมอยากรู้ว่าถ้าเราทุบไอ้นี่แล้วเราจะได้คืนไหมวะ อ่า ไม่ลองไม่รู้นะครับ ต้องลองอย่างเงี้ย ทุบด้านนอกออกก่อน ไว้ ตกลงน้ำซะงั้น ขึ้นไม่ได้นะครับทีนี้ ต้องวางบล็อกอย่างเดียว โอเค มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะอีกแล้วเหรอ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชีวิต ขึ้นได้ไหมเนี่ยไม่ได้ด้วย แบบนี้ก็แล้วกัน อ่ะ มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า เฮ้ย ได้ว่ะ เขียวดีอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องเลือกตรงนี้ออกด้วย ตอนนี้คือบล็อกเต็มไปแล้ว เราใส่ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็นอน ส่วนที่เป็นน้ำตรงนี้ก็ แบ่งเหมือนเดิมครับ นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นะครับ ที่จริงมันต้องเป็นบล็อกนี้นะเนี่ย นี่ บล็อกนี้ ขอไปเก็บของก่อน อุ้ย สลับต่อบล็อกเอกเลย ขออนุญาตเก็บของหน่อยจ้า เต็ม กล่องนี้ก็เต็ม กล่องนี้ก็เต็ม อ่ะ กล่องนี้ว่างอยู่ หวัดดีเจ้าสลาม อืม ตรงนี้สลามเกิดได้นะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดอัน เดี๋ยวเราเก็บบล็อกก่อน แล้วมันจะรีหาย โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วก็เตรียมทรายขึ้นมานะครับ ก็นับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วางบล็อกที่หกนะครับ คือวางกั้นไว้นั่นแหละ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บล็อกนี้ โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ไปหาฟองน้ำครับ สลามมันเยอะจริงนะเนี่ย ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบห้าอัน สิบแปดอันแล้ว โอ้โห โอเค ส่วนฟองน้ำก็เอาออกมาเลย ทำไมมันเหลืออยู่แค่นี้เองอะ ผมจำได้ผมมีเยอะกว่านี้ไม่ใช่หรอวะ แล้วเราก็วางนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็วาง โอเค วางไป เรียบร้อย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เหลือแค่นิดนึงครับ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ